สวัสดีครับ วันนี้ช่างก้อง DIY จะมารีวิวนี่ครับ เครื่องเป่าลมไร้สายครับ นี่ Makita UB100D นะครับ 12 โวลต์ครับ เครื่องเป่าลมไร้สาย มาในตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ตัวเปล่าครับ มาพร้อมกับท่อส่งลมแค่นี้ครับ นะครับ การจับถือถนัดมือครับ ให้ลมแรงอยู่นะครับ ให้ลมแรงครับ นี่ครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ มีแค่ปรับความเร็วลมได้ 3 ระดับนะครับ มี 1 2 3 2 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ฟังเสียงดูนะครับ ฟังเสียงดูใส่แบตเตอรี่นี่ครับ แบตเตอรี่ของเรา แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ ผมก็โอ้เต็มเลยครับ ผมซื้อมาในราคา 1,590 บาทนะครับ แบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับ ไม่ได้แถมมาด้วยกันนะครับ ซื้อแยกต่างหากนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก็จะหนักนิดหน่อยครับ หนักนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเบอร์ 1ครับ เบอร์ 1นี่ครับ เบอร์ 1ก็จะดังประมาณนี้ครับ เบอร์ 2ครับ เบอร์ 3เบอร์ 3นี่แรงครับ แรงได้เรื่องเลยครับ น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ก็จะหนักอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบต 4 แอมป์นะครับ ถ้าแบต 1.5 แอมป์แบบตัวนั้นนะครับ ก็จะเบาหน่อยครับ ตัวเครื่องเป่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับ จะสามารถดูดก็ได้นะครับ เป็นที่ดูดก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาแล้วก็มาเอาถุงมาสุบตรงนี้ สวมตรงนี้ <laughs> สุบประสานนะครับมาสวมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป รีวิวประสิทธิภาพ เครื่องเป่านะครับการใช้งานว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปจะมารีวิวนี่ครับ UB100D นะครับ ดูประสิทธิภาพการทำงานนะ นี่เป็น เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็จะลมเบาๆหน่อยนะครับ เบอร์สองครับ แรงขึ้นมา จะเป็นเบอร์สาม ขอจบการรีวิว UB110D ครับเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ